Yeah. Just waking up in the morning and to be well. Quite honest with you, I ain't really sleep well. You ever feel like your train of thought's been derailed?
สวัสดี
สวัส
That's when you press on, lean in.
ดีค่ะ
ขอว่างามๆนะอ้าวมาเจอพวกเราสองคนในรายการครูชูโชว์มันเจ๋
คุณชุบโชว์มันเจ๋ง
งนะเราอยู่กันที่ไหนเนี่ยแปลกตาจัง
ตอนนี้เราอยู่ในสถานที่ที่มีผู้ชายมากมาย
อ้าวผู้ชายมาก
<laughs> วันนี้บอกว่าอารมณ์ดีพิเศษ
มาทำอะไรผู้ชายทำอะไรกัน
วันนี้นะคะเราจะมาดูผู้ชายไดยาผู้ชายอกสาวศอกลำบึก
ผู้ชายถอดเสื้อยาย่าด้วย
เอ้ย บ้า <laughs> คือวันนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่ดุริยางค์ทหารอากาศนะคะ วันนี้เนี่ยพูดถึงดุริยางค์แล้วเราก็ต้องมาดูเขาเล่นดนตรี
อ่ะ แล้วไหนอ่ะ
เขายังไม่มา
เขาไปไหนกัน เขายังไม่มา
เขาไปหาเศษขยะอยู่มาเล่นตีแล้วฟังว่าเขาเรียกว่า
ไม่เกี่ยวอะไรกับเศษขยะ
สิ่งของรีไซเคิลปกติแล้วเนี่ยดุริยางค์เขาจะต้องเป็นพวกอารมณ์มีเครื่องดนตรีหรูหรา
อ๋อ เครื่องดนตรี
มีราคา แต่ว่าวันนี้ที่เราจะพามาดูเนี่ยเขาใช้จากสิ่งของรอบตัว ไม่ว่าจะเป็นของในห้องครัว หรือว่าจะเป็นพวกถังสีถังสังกะสีอะไรอย่างงี้บ้าง
จริงเหรอ เฮ้ยน่าแปลกใจมากนะฮะแต่เราจะต้องได้ดูเขาได้เห็นเขานะฮะกับการเล่นดนตรีที่เป็นของที่มาจากรีไซเคิลอย่างที่น้องโบกี้บอกนะฮะในช่วงหน้าแน่แต่ช่วงนี้ครับเรามีคลิปมาให้ได้ดูกันแบบเจ๋งๆไปเลย
ใช่แล้ว มาคลิปแรกวันนี้นะคะ
นะ
คลิปนี้มีชื่อว่า How to make a fire with 2 AA ค่ะ ซึ่งคลิปนี้นะคะจะเป็นการที่เราเนี่ยจุดไฟจากการใช้ถ่าน
ครับ ถ่าน 2A นะ
AA เนี่ย2อันกับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะพวกแผ่นห่อหมากฝรั่งนั่นแหละเขามาจุดไฟให้ติดได้
แผ่นฟอย
เดี๋ยวนี้เนี่ยไม่ต้องใช้แบบว่าหิน2อันมาแชะแชะแชะให้ไฟติดอันนี้ง่าย
แชะแชะ อันนี้ง่ายทำได้จริงเหรอ
จริงไม่เชื่อต้องไปดู
จริงอ่ะ โอเคไปดูกันเลยครับ เฮ้ยทำได้ไงอ่ะ
ใช่ป้าสุดยอดคือแบบ คือมันติดได้ไงแค่แบบกระดาษวางสองอันแล้วฉีกบางๆแล้ววางอยู่ๆฟึบ
ใช่ ปกติเนี่ยเราจะเห็นถ่าน 2A ที่บอกว่าต้องใส่กับพวกอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้ามันถึงจะเดินใช่ไหมแต่กระดาษแค่กระดาษฟอยล์มันสามารถทำให้เกิดไฟได้
เออ ใช่ปะอยากลองอ่ะ
เอออยากลองเหรอ
อยากลอง
แต่อย่าลองที่นี่นะ
อุ้ยเรามีถ่านพอดีนี่ไงถอดจากไวเลสพี่ซี
เอ อใครมีไฟมั่งใครมีไฟมั่ง
ใครมี
จะเผาที่นี่เลยเหรอ นะ
จะดีเหรอ
จะดีเหรอโอเคฮะพักเรื่องนั้นไปมาดูอะไรที่มันเป็นเทคโนโลยีบ้างนะโอ้หลายคนเคยเห็นไปตามห้างแล้วก็มีแผ่นป้ายโฆษณาที่แบบว่าพับพรึบพับพรึบพับนะเห็นไหม
อ่า อ๋อที่มันจะมีพลิกบ้างอะไรบ้างหรือไม่ก็เป็นพวกแบบน้ำพุพวกเทคโนโลยีใหม่ๆที่เหมือนกับเล่น
เอ อ
เล่นกับพวกสิ่งของรอบข้าง
ใช่นะฮะแต่งานนี้ครับผมเกิดขึ้นที่ประเทศเกาหลีใต้นะ
อาจจะ
ใช่กับแบรนด์รถยนต์ยี่ห้อดังของเกาหลีใต้ซึ่งบ้านเราไม่บูมเท่าไหร่เลย
อ่า
นะฮะกับฮยอนเด
ไฮยอนเด
ฮยอนเด
ฮุนได
ฮุนไดบ้านเราเรียกฮุนไดแต่คนเกาหลีจะเรียกว่าฮยอนเด
ฮุนได ฮุน ไฮยอนเด
แล้วก็เป็นชื่อเต็มของคลิปนี้นะครับคือฮยอนเดไฮเพอร์เมทีวอ
เออเฮ้ยสำเนียงได้สำเนียงได้
เออใช่เห็นไหมแม่ที่วอ
แม่จีวออันนี้นี่ก็คือเป็นกำแพงที่ทางบริษัทของฮุนไดเขาทำขึ้นมา
แม่ที่วอ ใช่เปิดตัวนะฮะเปิดตัวรถยนต์ของเขานะฮะไม่รู้ว่าเป็นรุ่นอะไรเหมือนกันนะครับแต่ไปดูกันดีกว่าน่าจะเป็นโซนาต้าป่ะถ้าเป็นตัวที่บอกว่าดีๆของเขาเดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะฮะว่ากำแพงมันจะยุบยับยุบยับยุบยับยังไงครับ
อ่า
โอ้โห
เฮ้ยเก๋อ่ะ
เห็นป่ะ
แต่จริงๆอ่ะเกี่ยวกับรถมันก็ต้องทำให้รถมันดูน่าตื่นเต้นป่ะแต่ว่าอันนี้แบบว่าใช้เป็นกำแพง
ดูบรึบแบบ คือจริงๆแล้วเราเห็นจริงๆมันคือกำแพงจริงๆที่มันมีตัวสี่เหลี่ยมบล็อกเนี่ยที่มันยื่นออกมาจริงๆนะฮะบางคนคิดว่ามันเป็นแผ่นเป็นตัวสกรีนฉากหรือเปล่าแล้วฉายหนังเข้าไปหรือเปล่าจริงๆแล้วไม่ใช่เป็นกำแพงที่ยวบยาบได้จริง
อืม ใช่แล้วอย่างบ้านเขาเนี่ยเขาก็จะดึงดูดอย่างอื่นบ้างที่แบบว่าไม่ต้องใช้พริตตี้ อะไรอย่างนี้เราใช้แบบว่าให้คนหนุ่มๆเนี่ยดูอย่างอื่นบ้างที่ไม่ใช่สาวๆ
อันนี้ก็คือความเป็นเทคโนโลยีล้ำสมัยของเขานะคลิปต่อไปวันนี้กี้เอาอะไรมาฝาก
คลิปนี้นะคะเป็นคลิปเกี่ยวกับการทำขนม ปกติแล้วเนี่ยถ้าพูดถึงประเทศญี่ปุ่นพี่ซีนึกถึงขนมอะไร
ทาโกยากิ
ทาโกยากิแล้วอันที่มันนุ่มๆล่ะที่ไม่ใช่ทาโกยากินุ่มๆแล้วก็รสชาติข้างในเนี่ยจะมีอยู่ไม่กี่อย่างถั่วงาถั่วงาถั่วงา
ถั่วงาถั่วแดง โมชิ
โมจิถูกต้องปกติแล้วเนี่ยที่เขาทำโมจิตีปักมือ
ปัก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 
อย่างเมื่อคลิปที่แล้วที่เรามาให้ดูหุยแบบว่าสลับเร็วมาก
ใช่ใช่
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเขามีเทคโนโลยีใหม่
เทคโนโลยีใหม่ในการทำโมจิเนี่ยนะ
ใช่เหมือนกับหม้อหุงข้าว
จริงเหรอ
แต่ว่ามันไม่ต้องใช้คนอะ
จริงอะ
แล้วคือมันนวดแป้งได้อะมันสุดยอดมากอะ
เฮ้ย
ตอนนี้นะคะคุณหมดปัญหากับการตีแป้งโมจิแบบก่อนๆแล้วสมัยนี้คุณไม่จำเป็นที่จะต้องตีแป้ง
เพราะตอนนี้เรามีโมจิ machine เครื่องทำโมจิที่มีคุณสมบัติพิเศษในการทำโมจิให้เสร็จภายใน 5 นาทีคุณแม่บ้านไม่ต้องมานวดมือนวดไม้อีกต่อไปแล้วโทรมาตอนนี้ <laughs> ไม่ต้องแล้วไปดูกันดีกว่าว่าเครื่องนี้เนี่ยจะมีพิเศษยังไงในการทำโมจิแล้วมันจะใช้เวลาในการทำเนี่ยกี่นาทีกว่าเราจะได้แป้งโมจิที่จะได้เราทานกันนะฮะไปดูกันเลยดีกว่า เนี่ยอยากกินมาทันที
หิวมาก
ช่วงนี้พี่กินเจด้วยเนี่ย
ก็นี่ไงโมจิก็กินได้
ใช่โมจิกินได้เหมือนกัน
แป้ง
เห็นแป้งแล้วมันก็ต้องเหนียวต้องนุ่มต้องแบบว่าอยู่ในปากแล้วงับงับหนุบหนับ
พูดแล้วหิวอ่ะคือหิว
หิวไหม
ตั้งแต่แบบว่าได้ยินเสียงนู่นเสียงนี่
ปัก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 แต่ไม่บอกมันคือเสียงอะไร
ใช่แล้วมันเสียงปุ๊บปุ๊บปักนี่แหละ
เออ
ได้ยินเสียงแล้วคือนึกถึงแม่
นึกถึงแม่แม่ทำอะไร
แม่
แม่กำลังโมโหพ่อ กลับบ้านแล้วก็
บ้าไม่ใช่อย่างนั้นนะคะเอามาคลิปนี้นะคะ เป็นคลิปอะไรคะพี่ซี
คลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่เขาเล่นจักรยานล้อเดียว
เล่นจักรยานล้อเดียว
เออ
เหมือนกับว่าเขาปั่นแบบอารมณ์เหมือนอะไรนะโบโซ่ที่เล่นมาแต่แด่แต่แด่แต่แด่
แต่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 ใช่อารมณ์นั้นเลยแต่จะบอกว่าความพิเศษของจักรยานล้อเดียวไม่ได้ขี่อย่างเดียวนะฮะแต่เล่นแบบผาดโผนด้วย
แบบ extreme
แบบ extreme เลยว้าน่าสนใจแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่ากับคลิปนี้นะฮะ Unicycle Freestyle
Yo, hip hop and I'm turning feet. Everybody's outside and we're looking sweet. Saving all the best tricks that are up my sleeves for the last ones left who can taste the beat. Do you wanna come and take a little chance with me? Come dance with me, make plans with me. And I wish right now that we don't ever stop this, because I just don't think we'll top this.
So you know it's impossible to die from an overdose of anything that feels this good.
Okay, kids, listen up. Promise me that you will try this at home. Take a ratty black hat and try to wear it backwards. Now pedal harder cause we're going faster. Firecrackers at the crack of dawn. Everybody getting wetter from the dew in the lawn. And I ask myself one question. Everybody's got a similar expression. It's high time that I'm asking, why is life supposed to feel this high?
So you know it's impossible To die from an overdose of anything that feels. Just so you know, it's impossible to die from an overdose of anything that feels this good. Yeah, of anything that feels this good.